คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ อยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เนาะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนป้ายแล้วนะทุกคน ตอนแรกเป็นสีเขียวเนาะ ตอนนี้เป็นสีขาวแล้วค่ะ เขียนว่าภูรินะคะ จะเห็นง่ายขึ้นเนาะ อยู่ตรงข้างๆเรือนไม้ไทยเลยนะคะ ที่เป็นเต็นท์รถมือสองเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันแหละ ราคาเครื่องดื่มนะคะ ถือว่าไม่แพงเลย ราคานี้กำลังดี น่ารักน่ารัก แล้วอยากให้ทุกคนดูนะคะ เค้กของที่ร้าน ขนมของที่ร้าน อร่อยทุกตัวที่เรากินเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูตรง อ่า ท้ายคลิปนะคะ ว่าเราซื้อตัวไหนไปบ้างเนาะ ตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศของร้านไปก่อนนะคะ
แล้วก็อเมริกาโน่คั่วอ่อนมันจะหวาน บานอฟฟี่ ชีพาย แล้วก็ เคลียร์มัทฉะไม่หวานเลย สี่ร้อยหกสิบค่ะ ครบห้าร้อยเลยดิแล้ว แค่เราชูครีมเลยดิเพื่อน
ที่ร้านนะคะก็จะมีทั้งโซน indoor และ outdoor เนาะ โซน outdoor ก็จะอยู่ตรงทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เลย พามาดูโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งกว้างเลยแหละทุกคน ห้องน้ำเขาก็จะแบ่งโซนเป็นสัดส่วนเนาะ แล้วก็จะแยกห้องน้ำชายหญิงนะคะ สะอาดมากๆทุกคน มาทีไรนะคะ ก็จะจัดมัทฉะตลอดเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆเนาะ เราอ่ะไม่เคยซื้อต่ำกว่าสามชิ้นเลยทุกคน เพราะว่าเราอยากลองเนาะ เราไปแรกๆอ่ะก็คืออร่อยทุกอย่างแก พวกแบบชีสพงชีสพายก็ดี และนี่คือทีเด็ดค่ะ เป็นมันเนาะ เราไม่รู้ว่าเขา ใช้อะไรผสมบ้าง แต่แบบอร่อยมากแก ตัวด้านนอกก็เหมือนจะเป็นแบบพวกแป้งเนาะ แต่ด้านในอ่ะเป็นไส้แบบไส้มันนะแก แน่นๆฉ่ำๆ ชอบมาก และตัวนี้คือทีเด็ดเลยแก มัทฉะบานอฟฟี่ น่าจะชื่อนี้แหละ อร่อยมากแก ฉันชอบ คือแบบถูกใจฉันสุดๆ ไปลองนะคะทุกคน ร้านก็อยู่ติดถนนเส้นหลักเลยเนาะ ทาง จากเด่นชัยไปในเมืองนะคะ ไปลองนะคะ